อยากทำตาหลังผ่าตัดต้อกระจกต้องรอหรือว่าทำได้เลย การผ่าตัดต้อกระจกโดยทั่วไปถือเป็นหัตถการที่ฟื้นตัวได้ค่อนข้างเร็ว downtime ของเขาอยู่ที่ประมาณ สี่ถึงหก สัปดาห์ อันนี้แล้วแต่เคสเลย แต่ถ้าถามว่าจะสามารถศัลยกรรมตาได้ตอนไหน หมอคิดว่าอย่างน้อยควรรอประมาณ สองถึงสาม เดือน ให้มั่นใจว่าแผลของการผ่าตัดต้อกระจกสมานตัวดีแล้ว เพื่อความปลอดภัยและลดความเสี่ยงต่อการเกิดภาวะแทรกซ้อน ผลข้างเคียงของการผ่าตัดต้อกระจกที่พบได้บ่อยคือภาวะตาแห้ง ซึ่งเขาจะยิ่งแย่ลงถ้าเรามาทำศัลยกรรมตาในช่วงนี้ รวมถึงยาหยอดตาหลังการผ่าตัดต้อกระจกบางชนิด อาจส่งผลต่อการสมานตัวของแผลศัลยกรรมตาทำให้เลือดออกมากขึ้น แต่ที่น่ากลัวที่สุดคือการติดเชื้อแทรกซ้อนในลูกตา ที่จะส่งผลต่อการมองเห็น การทำตาสองชั้นถือเป็นการผ่าตัดเล็ก ไม่ได้น่ากลัวอย่างที่คิด โดยเฉพาะเมื่อเราได้ทำการตรวจสุขภาพดวงตา หากใครมีความสงสัยเกี่ยวกับสุขภาพตา หรืออยากทำศัลยกรรมตา คอมเมนต์เข้ามาถามหมอกันได้เลย หมอจะพยายามตอบทุกคำถามนะครับ